สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของมหายศพาเที่ยวครับ มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วครับพี่น้อง มหายศพาเที่ยวพามาชมสวนสวยๆกับพืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับ ท่ามกลางป่าดงฟ้าห่วน สวยงามกับการจัดตกแต่ง เหมาะกับนักท่องเที่ยวมาเช็คอินนะครับ จุดแลนด์มาร์คต่างๆล่ะครับ โอ้ยสวยงามครับ ในช่วงต้นเดือนมีนาคม สวยงามแห้งครับ นี่สวยงามสวยงาม สวยงามตระการตาครับ เอามาเบิ่งคำมหายศพาเที่ยวในการนำเสนอ ใครที่ชอบไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เป็นพันธุ์พืชที่สวยงามกะมาได้ครับพี่น้อง ที่ดงฟ้าห่วน อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ ท่ามกลางแสงแดด ที่แสนจะร้อนอบอ้าว ในขณะที่บรรยากาศดอกไม้สีสันนะครับ ก็ยังคงสวยงามนะครับ สวยงามตระการตาล่ะครับ นี่ โอ้ย คักคักคักครับ มาเบิ่งน้ำกันครับ มาเบิ่งกับมหายศพาเที่ยว มาเบิ่งสวนไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ยังคงสวยงามตระการตาอ๋อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้มหายศพาเที่ยวครับเป็นพี่พรีเซนเตอร์ เข้าคลิปมหายศพาเที่ยว
สวัสดีครับ
คลิปมหายศพาเที่ยวครับ น้องพันแสงครับนี่ F เอฟ ซีตัวยง
เอฟ ซีเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากห้องไหนครับ จากห้องไหนครับ ห้องสี่
ห้องสี่ทับสี่ครับ
ห้องสี่ทับสี่ครับ นี่ท่ามกลางบรรยากาศ โอ้ย สวยงามครับ ดอกไม้ดอกไม้นะครับ
สวยงามมากจริงๆครับ ผมได้ต้นใหม่มาต้นหนึ่งครับ
ต้นนี้ยัง
ต้นคือย่างยาง เอ้ยเหลืองอินเดียครับเหลืองอินเดีย
ยางนาไม่ใช่
เหลืองอินเดีย
เหลืองอินเดีย
แมนครับ
อ่า มิตรอารีนครับ ฮัล โหล
I'm Miss Arlene and I'm from the Philippines.
เย้มิชิโนเวิร์ด
The flowers are very
ไอฟอร์มจากไทยแลนด์
ดอกไม้สวยมากเลย
สวยมาก ดอกไม้สวยอ้าว
สวยกว่ามิสอารีนอีก
เป็นบรรยากาศครับ ดอกไม้ต้องมีผีเสื้อนะครับ
Where is the
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ butterfly
Butterflies
Oh yeah,
นะครับ butterfly butterfly
Flower and bee มึงพึ่งพึ่งเลยมาเสื้อพึ่งเลย
butterfly
มากิน มาล่ามึงน้ำ ชอบกินเนื้อ